แต่กระแสเนี่ยมันดูออกคนที่ติดตามการเมืองเนี่ยเขาก็จะดูออกว่ากระแสของพรรคส้มวันนี้เนี่ยนะฮะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งจุดขายของตัวผู้นำพรรคส้มเองคุณเท้งเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดในหลายๆโอกาสแล้วครับว่าหนึ่ง เอาแค่ไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นเมื่อลองไปเทียบกับเลือกตั้งปีหกหกเท้งกับพิธาเนี่ย นะ คือไอ้ความนิยมเนี่ยมันต่างกันนะบารมีหรือที่ว่าคาริสมาทางการเมืองเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับพิธาเนี่ยโอ้ยคือด้วยความเป็นแบบรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ที่ดี นะถูกสร้างแล้วก็วางตัวอะไรดีนะดีแบบพระเอกนะเนื้อในอีกเรื่องหนึ่งนะเนื้อในอีกเรื่องหนึ่งมันก็เลยทำให้เกิด ด้อมขึ้นมาเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะแม้แต่นักจัดรายการอาวุโสบางคนยังบอกโอ้โหพิธานี่ครบเครื่องเลยผมก็งงว่าจัดรายการมาขนาดนี้เนี่ยนะครับไอ้คำว่าครบเครื่องของคุณนี่คืออะไร นะครบเครื่องคืออะไรคือพูดเก่งอะทำงานเก่งหรือเปล่า นะครับประสบการณ์ในการบริหารมีอะไรบ้าง นะไปพูดเท่ๆจะเดินเข้าสภายังต้องมี action หนึ่ง สอง สาม ถอยหลังมาก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นคือเอาแหละนี่คือกระบวนการสร้างภาพแต่ภาพที่สร้างเนี่ยมันประสบความสำเร็จเมื่อเทียบกับเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบันเนี่ย อันนี้มันลดลงไปเยอะเลยนะครับยิ่งไปออกเวทีดีบงดีเบตนะและมีกรณีลูกพรรคตัวเองถูกจับถึงสองคนเกี่ยวกับเรื่องของเทาๆซึ่งเป็นเทาที่ตัวเองเนี่ยชูเป็นประเด็นหาเสียงด้วย มันเลยทำให้พรรคประชาชนเนี่ย ไปไม่ราบรื่นเหมือนที่คาดหวังเอาไว้และเมื่อเทียบเปรียบเทียบกับปีหกหก คนก็มองว่ารอบนี้ไม่น่าจะมาที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย นะ การวางจุดยืนทางการเมืองของพรรคประชาชนต่อเรื่องของการเข้าร่วมกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะครับคือจะไปทะนงตัวว่าโอ้ฉันเนี่ยนะครับจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ยังไงก็คงไม่เหมือนเดิม เรื่องพรรคส้มเนี่ยนะครับตอนแรกก็พยายามจะชูประเด็นนะ ชูประเด็นเรื่องว่าตัวเองเนี่ยวิเศษวิโสกว่าคนอื่นตัวเองเป็นการเมืองสีขาวคนอื่นเป็นการเมืองสีเทาหมดจึงออกสโลแกนมีส้มไม่มีเทามีเราไม่มีเทาออกมาพอมาวันนี้สโลแกนนี้นอกจากขายไม่ได้แล้ว มันยังทำให้ตัวเองขายหน้าเพราะแทนที่ว่าไอ้พรรคอื่นที่ตัวเองบอกว่าเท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 าเนี่ยแล้วตัวเองขาวอยู่คนเดียวเนี่ย ยังไม่มีสสของหรือผู้สมัครสสของพรรคไหนเลยนะครับที่ตัวเองไปชี้นิ้วด่าเขาเนี่ย ถูกจับ ถูกตำรวจบุกค้นบ้าน แต่พรรคส้มเจ้าของสโลแกนมีเราไม่มีเทาโดนไปสองคน แล้วคดีใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับคนหนึ่งเนี่ยพัวพันการค้ายาเสพติด สองหมื่น ล้านนะครับการฟอกเงินนะอันนี้เป็นผู้สมัครสสกทมอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันนะ แล้วก็มีแกนนำเนี่ยก็ไปถ่ายโลกถ่ายรูปอะไรกันไปทั้งทั้งหมดเลยคือทุกเรื่องที่ด่าเขาเนี่ยย้อนเข้าตัวเอง พอแบบนี้ปุ๊บกระแสมันตกกระแสมันตกปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลณวันนี้เองเนี่ย ถือถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่แต่มันไม่ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรอบที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเล่นตัวจะฉันจะต้องอยู่คนเดียวฉันจะต้องแลนสไลด์วันก่อน เลขาธิการพรรคสรายุทธใจหลักไปให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ช่องหนึ่งบอกว่าถ้ารอบนี้พรรคประชาชนมาไม่ถึงสองร้อยที่นั่งเขาจะพิจารณาตัวเอง คือถ้าให้สัมภาษณ์ตัวเลขแบบนี้เนี่ยคุณพิจารณาได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพอเจอร์ครับพรรคประชาชนสองร้อยที่นั่งนะ เอาให้ได้อันดับหนึ่งให้ได้ก่อน